ประกอบชุดเบ็ดเกี่ยวเขียดสดแบบกิ๊บล็อกสองชั้น นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนานาทุกท่านก่อนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะพานานามาทำ วิธีประกอบ ชุดเบ็ด เกี่ยวเขียดสดแบบกิ๊บล็อกสองชั้นนะครับ มีวิธีทำยังไงนะครับ ก็เข้ามาติดตามกันนะครับสำหรับนานาท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมีประโยชน์นะครับผม เข้ามาดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมี ตะขอเบ็ดนะครับ ตะขอเบ็ดจะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับตามที่นานาชอบนะครับ กิ๊บ กิ๊บเกี่ยวไว้เกี่ยวเหยื่อเรานี่แหละฮะ แต่ขอเป็นเบอร์เล็กๆหน่อยนึงนะครับเบอร์เล็กนะแล้วก็ตะกั่วนะครับตะกั่ว ขนาดเล็กนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกหมุน ลูกหมุนนี่จะใช้เบอร์ใหญ่เบอร์เล็กก็ได้นะครับ แล้วก็มีลวด สลิงเคลือบในล่อนนะสำหรับใช้ในการตกปลานะครับตัดมาประมาณยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็มี กาดกันสวะนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ทำการ มัดลวดเข้ากับตะขอเบ็ดก่อนนะโดยการสอดเข้าไปในรูเลยนะครับ สอดเข้าไปในรูแล้วก็ดึงมาให้ ให้ลวดมันเลยเข้ามาอยู่ประมาณสัก ห้าเซนนะครับประมาณห้าเซน ถือว่าเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นทำการมัดลวดเลยครับ มัดแล้วก็ทำการสอด มัดให้เป็นปมไว้นะครับพูดง่ายๆทั้งสองเส้นเลยนะที่เราสอดมาเมื่อกี้นะฮะเห็นไหม ลักษณะนะครับแล้วก็ดึงเข้านะครับ ดึงเข้ามา แต่อย่าอย่าให้มันถึง ตรงตูดเบ็ดเลยนะครับให้มันเหลืออยู่ประมาณสัก เกือบเกือบหนึ่งเซนนะครับ นะฮะประมาณอย่างนี้นะ เห็นไหม จากตูดเบ็ดขึ้นมาประมาณเกือบหนึ่งเซนนะครับ ก็ทำการดึงล็อกไว้นะครับ ใช้ครีมเป็นตัวช่วยหน่อยนึงนะครับจะได้ดึงง่าย นะฮะเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นปมอันนี้เป็นตูดเบ็ดอยู่นี่นะฮะอันนี้เป็นปมเนาะ ดึงให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น นำกิ๊บล็อกของเรามา เอาสลิงสอดเข้าไป ในบ่วงของกิ๊บล็อกฝั่งที่เป็นเป็นเล็กนะครับ ไม่ใช่ฝั่งไม่ใช่ฝั่งใหญ่นะสังเกตสอดฝั่งทางเล็กนะครับ ไล่เข้ามาอย่างนี้นะฮะ มันก็จะมาอยู่ตรงปมที่เรามัดไปเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยฮะอยู่ตรงปมพอดีเลย ครับจากนั้น เราก็ทำการ มัดนะฮะใช้เส้นสั้นมัดเข้ากับเส้นยาวเนี่ย ให้ให้กิ๊บล็อกมันอยู่ไม่เลื่อนไปไหนนะครับ มัดเข้าไปเลยนะครับ มัดให้อยู่ครับ ไม่ให้กิ๊บล็อกมันเลื่อนออกพูดง่ายๆนะครับ อย่างนี้นะครับ มา ขอใช้ฟันแล้วกัน <laughs> ถนัดกว่า เห็นไหมฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับกิ๊บล็อกมันก็จะมาถึงตรง ให้กิ๊บล็อกให้ให้สุดของกิ๊บล็อกมันมาถึงช่วงนี้ของเบ็ดนะฮะเพื่อเวลาเราล็อกมันจะได้คล้องได้อย่างนี้นะ เห็นไหมนะครับจากนั้นเราก็ตัดเส้นที่เหลือนี้ออกเลยนะครับ ใช้คีมตัดออกเลยนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นกิ๊บล็อกนะ นี่เป็นกิ๊บ ตะขอเบ็ด จากนั้นนะครับ เนื่องด้วยว่าอันนี้เราจะทำเป็นแบบตีใต้น้ำนะครับเราก็จะใส่ตะกั่วถ่วงเข้าไปด้วยนะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บลงมาอย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็เอาปลายฝั่งนี้มามัดติดกับลูกหมุนนะครับ ก็ใช้วิธีมัดเลยนะครับอันนี้ใช้วิธีมัดเลยนะ วิธีมัดเลย ใช้ฟันถนัดกว่า เร็วด้วย <laughs> ใช้คีมก็ได้นะครับท่านนานาท่านใดที่ไม่ถนัดใช้ฟันอย่างผมก็ใช้คีมเอา ดึงให้แน่นอย่างนี้นะครับ ดึงให้แน่น เหลือปลายไว้หน่อยนะครับตัวนี้จะตัดสุดนะครับเพื่อเผื่อมันลื่นมันไหลอะไรประมาณนี้กันลื่นไว้หน่อยนะ ได้มาอย่างนี้นะครับ ตะกั่วมันจะวิ่งได้อย่างนี้นะครับตะกั่วนะ เราจะไม่ล็อกตะกั่วแต่เราจะล็อกแต่คลิปล็อกไว้นะครับจากนั้น เราก็มาใส่กันสวะกันนะครับผม กันสวะก็ใส่ง่ายๆครับไม่ยาก เกี่ยวเข้าไปเลยนะครับ คือ นี่นะครับเกี่ยวเข้าไป แล้วก็ไล่เข้ามาให้มันถึงถึงโคนเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ดูไกลๆเนาะ จากนั้นเราก็ทำการตัดครับ ใช้คัตเตอร์ตัด ถือว่าคัตเตอร์ผมจะไม่ค่อยคมนะครับ ตัดไม่ค่อยจะขาดเลย ชึบนี่นะครับ ตัดเสร็จก็ ทำการผ่า นะฮะผ่าข้างหลังนะ ข้างหลังนี้นะครับ ถ้าเราไม่ผ่าถ้าเราไม่ผ่านี่เวลาปลากัดเหยื่อแล้ว กาดจะไม่แตกนะครับต้องผ่านะครับ ผ่าให้ยาวๆไว้เลยนะฮะ เพื่อที่มันจะได้แตกง่ายนะครับเวลาปลากัด ถ้ากาดกันสวะเราไม่แตกนี่โอกาสได้ปลาเราจะเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าตะขอเบ็ดจะไม่เปิดเลยนะครับ แต่ถ้ากาดเราแตกปุ๊บ ตะขอเบ็ดก็จะ เปิดมาติดปลานะครับ โอ้ โทษทีนะครับคัตเตอร์ผมไม่ค่อยคมครับ เลยปาดยากหน่อยนึง ถ้าคัตเตอร์คมๆนี่มันจะกรีดง่ายนะครับ ชึดเดียวแค่นั้นนะครับ โอเคได้แล้วครับ นี่นะฮะ ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอตัวกิ๊บล็อกนี่เพราะว่ากิ๊บล็อกนี่มันสามารถเปิดได้ใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกับที่เราเกี่ยว เบ็ดตกปลาทั่วไปเนี่ยเวลาเราเปิดนะฮะเห็นไหม เปิดออกมันจะง้างออกเวลาที่เรา เกี่ยวเขียดนะครับเราก็เกี่ยวไล่เข้ามามันถึงนี่เลย จากนั้นเราก็เอากิ๊บล็อกเราคล้องเข้ามา กับตัวเบ็ดปุ๊บนะเราก็ล็อก นะครับเราก็ทำการล็อกไว้ ปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมันจะล็อกคอเขียดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลายเบ็ดเราจะเกี่ยวมาตรงตูดเขียดตรงนี้เราเกี่ยวหัวนี่เกี่ยวตูด เขียดมันจะอยู่ช่วงกลางๆพอดีเลยนะครับ ตะขอเบ็ดมาถึงตูดเขียดเวลาปลางับปุ๊บ แทบไม่ต้องส่งครับ ถ้าปลางับปุ๊บกาดแตกปั๊บ หวดได้เลยนะครับแทบไม่ต้องส่งนะครับตัวนี้คือปลากัดติดง่ายมากนะครับสูตรนี้นะ ปลากัดติดง่ายสุดๆก็ ลอง นำไปทำใช้ดูนะครับ รับประกันว่า ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผม ทดสอบมาแล้วนะครับ สำหรับชุด เบ็ดเกี่ยวเขียดสด แบบตีใต้น้ำนะครับผม สุดยอดครับ